ไปกินทุเรียนอยู่หลัก 16 เป็นหยังบ่เห็นคำศรี ไปกับน้องหน่อย ไปกับทีมงาน หอมแก้มอะ โอ้ย ขี้มูกนะ ขี้มูกนะ กุหลาบเขียวกับผู้ชายโทรหาเนาะ โทรศัพท์กุหลาบเขียวปะ
แม่น
ตาย ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะ เสน่ห์แรงกว่าเอื้อย แบบอันนี้หมากหุ่งมันโดนเลยนะทุกคน ก็เลยต้องกิน
เอาตัวใหม่มาใส่เลย
ก็พอเลยนะ ส่ำนี้เนาะ กินบ่หลายดอก เพราะว่า ดาก็สิซีมบ่ดา มาซีมกันหลายๆ คนยังแซ่บ มันรสชาติจะแปลกๆ เนาะ มันบ่มีหมากเดื่อคือเฮากินสมัยก่อนเนี่ย มากินนำกันจ้ะ เด็กถ้วยอยู่นี่ก็มีแหละ มาแล้ว มาแต่โต
มาเด้อ ไข่ มีข้าวของแม่
มีครับ แม่ นะพี่ มาเถอะ
มีแล้ว
กันเลย ชั้วขี้เหล้านะทุกคน รสชาติมันเป็น ถามว่ามันแซ่บ มันก็แซ่บ Hi everyone, everything Jingle Bell today tonight นะทุกคนนะ สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้เจ้ขาวก็มาฮอดเถิงบ้านเถิงเฮือนแล้ว เถิงแต่มื้อวานนี่แหละทุกคนนะ เพราะว่าขับรถคนเดียวมาเมื่อย ก็เลยเจ้ขาวขับคนเดียวแหละ เจ้ขาวก็เลยบ่ได้ถ่ายถนนหนทาง แล้วก็ซื้อของในทางมาแหละให้ฟัง ก่อนอื่นก็ขอมกขอบใจนะ ครอบครัวบิ๊กใหญ่ หรือว่าบ่ว่าสิเป็นบิ๊กใหญ่ บ่าวดอน คำศรี บ่าวโต บ่าวเจีย น้องหน่อยเนาะ ที่ดูแลเทคแคร์ แล้วก็หลานๆ อีกสองคนน่ารักหลายทุกคนนะ เลยเจ้ขาวก็มาฮอดมาเฮือนฮอดซาน แล้วทุกคนก็อยากให้เจ้ขาวมาตอบคำถามว่า มื้อไปกินทุเรียนอยู่หลัก 16 เป็นหยังบ่เห็นคำศรี ไปกับน้องหน่อย ไปกับทีมงาน ก็มันก็บ่ได้มีหยังหลายแหละทุกคน คำศรีเพิ่นก็เมื่อยแน่ แล้วก็หลายอย่างหั้นแหละ มันก็ถามว่าเพิ่นผิดกันบ่ ก็บ่ได้ผิดกัน งอนๆ หน่อยหนึ่งหั้นแหละทุกคนนะ แล้วก็เมื่อยพร้อม แล้วก็เจ้ขาวก็ไปหับน้องหน่อย แล้วก็มาเลย เพราะว่าคันสิโทรเอาคำศรี คำศรีเพิ่นนอนอยู่ห้องเลยทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องหน่อยบ่ได้ไปนอนกับเจ้ขาวอยู่บ้านเฮือนบิ๊กใหญ่เด้ ว่าทุกคนก็คือเว้าแล้วก็ถามก็เลยมาบอกนะ จักหน่อยทุกคนสิว่า เออ เป็นหยังเจ้ขาวบ่ตอบคอมเมนต์แน่ แม่นหยังแน่ เจ้ขาวก็ตอบว่าหน่อไม้บ่ทุกคน แม่นหยัง เออ แหนงหน่อไม้หลายๆ นี่ทุกคนใส่เบิ่งนี่ บ้านเจ้ขาวอยู่พู้น แหนงหน่อไม้นี่ ใส่เบิ่ง นี่ นี่หน่อไม้เนาะ อันนี้คือบริเวณบ้านเจ้ขาวเนาะทุกคนเนาะ ก็มาฮอดมาเฮือนมาซานแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม ขายปิ้งไก่นะ เฝ้าฮ้าน ให้น้องสาวพักผ่อนหน่อยหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็ดูแลฮ้านมาหลายมื้อแล้วทุกคนเนาะ เผื่อเพิ่นอยากไปหั้นไปนี่ เพราะว่าเจ้ขาวก็ไปดน เพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่ได้มีไผ แต่มีสองอ้ายน้องนี่แหละ ก็มีพ่ออีกผู้หนึ่ง กับหลานสองคนเนาะ อันนี้คือข้างหลังนี่คือบ้านเจ้ขาว มาก็มาปกติดูแลฮ้าน แล้วก็สิพาทุกคนไปดูฮ้านเจ้ขาวว่ามีหยังขายแหน่ ช่วงนี้ขายดีหรือบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ นี่ก็สิพาไปฮ้านนะทุกคนนะ ช่วงนี้บ่ายๆ ช่วงนี้เจ้ขาวลงมาบ่ายนะ เมื่อคืนนี่เมื่อยแฮง เมื่อยแฮงก็เลยนอนเดิกหน่อยหนึ่งแบบซี้ แล้วก็จะมีแขกอยู่โต๊ะหนึ่งนะทุกคนนะ แขกคนช่วงนี้ก็บ่หลายปานใด มีแขกโต๊ะหนึ่ง มาแล้ว นี่ก็มากับหลานๆ เจ้ขาวสบายดีก่อน สบายดี โอ้ย ตาแพงแท้เด้ และเบลล่า
สบายดีไหมลูก
สบายดีก่อน เมย สบายดี แม่ เพราะว่าหลานก็เฝ้าฮ้านเนี่ย สบายดี โอ้ย เจ้าคือฮู้แท้มื้อนี้ บ่คิดฮอดปู่บ่ บ่คิดฮอดปู่บ่ คิดละ คันคิดแล้วสิให้เงินค่าไปซื้อขนม คิดบ่ คิดส่ำใด มาหอมแก้มเบิ่ง หอมแก้มเบิ่ง เอามาหอมแก้มอ่ะ โอ้ย ขี้มูกนะ ขี้มูกนะ นะทุกคน แล้วเจ้ขาวสิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้ขายดีปานใด มาถามเจ้จินดาคนโก้ สุริโยบันทานะ มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้ก็บ่มีเนาะ ตอนนี้ผัวก็บ่มี เงินใช้ก็บ่มี เห็นบ่
บ่มี
เพราะว่าเป็นสุริโยบันทาเนาะ นี่หน้าฮ้านเจ้ขาวก็มีรถคันหนึ่ง มื้อนี้บ่มีหลาย มันเงียบเงียบนี่ เบิ่งถนนหนทางกันเนาะ เด้อ ฮ้านเจ้ขาว เจ้ขาวเซ เจ้ขาวเจเต็บ ให้มาเบิ่งว่าเจ้ขาวมีขายหยังแหน่ ปิ้งไก่คู่มื้อเดี๋ยวบ่กล้าปิ้งหลายเนาะ ปิ้งก็ย่านมันขายบ่หมดหั้นนะทุกคนเนาะ ก็มีไว้เทื่อละหน่อย เทื่อให้มันอยู่ในตู้ประมาณ 15 โต 10 โตประมาณนี้ หมดแล้วก็ปิ้งเพิ่ม นี่ อันนี้เป็นปลาน้ำของเด้อ ปลาโจกนะทุกคนนี่ ปลาโจกแซ่บๆ ปิ้งเครื่องใน ไก่กับช่วงนี้โตประมาณเท่าใดเลย ต้นทุนตอนนี้ประมาณขาย 100,000 ว่าซั่นนี่ 120,000 ก็ราคาเกือบส่ำเก่าแหละทุกคน เพราะว่าราคายังบ่ลง เพราะว่าเงินบาทก็ขึ้นนั่นแหละ นี่ แล้วก็มีขาย เพราะว่าซี้นงัวเฮายังบ่ขายเนาะ เฮาขายแต่ซี้นหมูนะ มีหม่ำ มีซี้นแห้ง แล้วก็มีห่อส้ม มีแจ่ว มีหยังก็ประมาณนั่นแหละทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มื้อวานมีแขกทัวร์แน่ อันนี้ก็ปิ้งเครื่องในเพิ่มนะ อันนี้ก็คิวรถจ้า มื้อนี้บ่มีหมากตาลมาขาย มีแต่หมากตาล น้ำหมากตาลเนาะ นี่ อันนี้ 20,000 เลยเด้อทุกคน ปีกายนี่ส่ำนี่ก็ประมาณ 10,000 หรือ 5,000 นี่แหละ ตอนนี้ 20,000 แล้ว มันยังกะแพง กุหลาบเขียวไปไสแน่ ติดหนี้เท่าใด ติดหนี้เท่าใด รวมหมด ป๊าด โตบ่อยู่แป๊บเดียวเป็นหนี้เจ๊กุหลาบเขียว 400,000 ปลายพุ้น ป๊าด โต แขกหลายอยู่บ่แต่ละมื้อก็ส่ำนี้ แบบนี้ ธรรมดาไปเรื่อยๆ อันนี้ก็บ่าวดวงคนโก้ สาวดวงหรือบ่าวดวง สาวดวงคนโก้ สุริโย บ้านทหารเนาะ มีแต่โก้เป็นหน้า เงินสิใช้ก็บ่มีเนาะ เพิ่นก็สิไปแบบว่า ไปจับหยอกจับเหยื่อ แต่หาเงินซื้อให้ผู้บ่าวก็บ่มีเนาะ ก็ลองขายเลขเนาะ ผู้ใดอยากซื้อเลข
ขายเลข
ถ้าใครอยากซื้อเลขรัฐบาลก็ซื้อนำเพิ่นได้เนาะ
มีเลขกดเลขจด
เลขกดเลขจดอีก ผิด แม่น ผิดแต่บ่ย้านตำรวจบ่ บ่ <laughs> เนาะ มื้อนี้บ่ได้หาเงินซะบ่
มื้อนี้ยังบ่มี
ยังบ่มีนะ จักหน่อยไปแล้วเนาะ กะบริเวณฮ้านก็ประมาณนี้แหละ อันนี้คือหน้าฮ้านเจ๊ขาวเนาะ ประมาณนี้ทุกคน จักหน่อยกะเจ๊ขาวสิลัดเลาะให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ ว่าสิกินหยัง
เฮ็ดหยังกิน
เสียหยังเขาเอิ้นหยังก็ ซั่วขี้เหล้า ซื้อมาแต่ปากเซ นี่ทุกคนนี่ เพราะว่าซื้อมาเมื่อวานนี่ยังบ่ได้มีโอกาสกิน เฮาก็มาฮอดเมื่อคืนเมื่อยๆ ดะ กำลังจะเฮ็ดสูตรกุหลาบเขียว แล้วก็น้องๆ ลูกหลานอยู่ในเฮือนกิน นี่มาเบิ่ง
มาเบิ่งส่วนผสม
นี่ทุกคน
มีหยังแหน่
อันดับแรกก็มีซั่วขี้เหล้านี่แหละ นี่ขี้เหล้าที่เขาจะเฮ็ดอันนี้หยังก็เขาเอิ้นหยังก็ โตข้าวต้มขี้เหล้าแล้วนะ
ข้าวต้มเหล้า
ข้าวต้มเขากั้นเอาตัวที่มันเมาๆ ออกแล้วเขาก็มา นี่ เขาก็มาใส่นี่สิ มีส่วนผสมหยังแหน่ ใส่เบิ่งนี่เด้อ เด้อนี่ อันนี้ก็มีขี้เหล้านี่ฮะ ถอกน้ำขี้เหล้า พอซื้อมาแล้วเขาก็ผสมเลยน้อยหนึ่งนะ เขาก็มาซีมก่อนว่ามีหยังแหน่ บักเผ็ดเอาไปใส่บักเผ็ด นี่บักเผ็ดเขาก็ต้องใส่ถุงง่ายๆ ได้ทุกคน
หมากเผ็ด หมากเผ็ดหลายก็ใส่หลายเนาะ
หมากเผ็ดหลายก็ใส่หลาย หมากน้อยก็ใส่น้อย อักสิครับ เอากลางๆ ช่วงให้เท่าเลยนะ มันเฮ็ดเผ็ดบ่ได้ เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ก่อนมาก็ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ไปฝากเพิ่นนำได้อยู่ อันนั้นเด็กให้คำสี บ่คิดว่าคำสีสิตามมาเซโนนำทุกคน ถ้าเพิ่นยังคาเวียก มื้อนี้สงสัยเพิ่นออกนาเด้ นี่เอาใส่หมากเผ็ดนี่ ใส่หมากเผ็ดกับแป้งนัว แป้งนัวมักหลายใส่หลาย มักนัวหลายใส่หลาย น้ำตาล น้ำตาลสีขาวมักหวานเนาะ ทีแรกเขาก็คนๆ แบบนี้แหละ ส่วนประกอบนี่ให้มาเบิ่งใกล้ๆ ทุกคน ซิมก่อน
เป็น
ว่าเขาปรุงมาแล้ว
เป็น
แต่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง แต่ได้อยู่นะ ได้อยู่ ปลาแดกครับ ปลาแดกเลย ต้องครับแม่ นี่มาใส่เนาะ ได้อยู่ ก็อีหยดมากินเนาะ อีหยดมากินนะ เพชรเป็นบก เผ็ดหน่อยหนึ่งกับเผ็ดเผ็ดเนาะ หรือว่าเขาเผาไว้ดวง
มันเผ็ดนะ เผ็ดแห้ง
หรือว่าเขาเผาแล้วมันใน
ยังบ่ได้เผาได้ ยังบ่
นี่ แล้ว ลูกโดดนี่ผู้ใดสิโชคดีหรือโชคหมานนี่เด้อทุกคน
ตัวนี้แหละสิเผ็ดนะ
ผู้ใดโชคดีก็ได้หมากง่าย ผู้ใดโชคบ่ดีก็ได้หมากน้อย ก็ตัดเอาแหละ นี่จะมันสวยงาม สีมันงามค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ สีนี่ทุกคน นี่ ไม่ใช่บ่วงเฮาอยู่ไสเลย นะ บ่วงหายอีกแล้วทุกคน เอาอยู่นี่ บ่วงหายเลยนี่ คน เครื่องมันก็เฮามาอยากกินเนี่ยก็ใส่ต้นหอม ปลาแห้งก็มีเลยทุกคน ปลาแก้ว กุหลาบเขียวกับผู้ชายโทรหาเนาะ โทรศัพท์กุหลาบเขียวปะ
แม่น
ได้ ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะ เสน่ห์แรงกว่าเอื้อย แต่อันนี้หมากหุ่งมันโดนเลยนะทุกคน ก็เลยต้องกิน
เอาตัวใหม่มาใส่เลย
ก็พอเลยนะ ซ้ำนี่เนาะ กินบ่หลายดอก เพราะว่า ดาก็สิซีมบ่ดา มาซีมกันหลายๆ คนยังแซ่บ นี่มันหน้าตาก็เป็นแบบนี้ เขาเอิ้นซั่วขี้เหล้า มากิน อีโนะไปใส่แหละ
เรายังเอาตามไปเมียน
เจน่ากับนักบอลเข้าห้องนอนหรือเปล่า
เข้าแล้ว
มันเจน่าพักผมพักโรงเรียนแหละ
ยัง
ยังบ่พักเหรอ อ้าว มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันเสาร์ บ่ได้ไปโรงเรียน
มื้อนี้วันเสาร์ใช่ปะ
แม่น
เออ น้องหมู่บ้านวันศุกร์นี่ นี่คนนี้ แซ่บเรียบร้อยปะ
แล้วล่ะบ่นี่
ยังหน่อยหนึ่งคนก่อน ยังกับหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะไปกินกันนะ
ไปซีมเบิ่งว่าสิรสชาติแบบใด สิแซ่บ
ไปนะทุกคน จะมาออกไปกินนำกันปะ นี่ทุกคนหน้าตาแบบนี้เด้อ นี่นี่ มาเลยแม่อีดา ดำมาแม่ ดำเคยกินบ่นี่นะ บ่ดำ มึงเคยกินบ่ ยังเกาะ ซั่วขี้เหล้ามันเด้ มากินนำกันทุกคน กินหลายคนมันยังแซ่บ คนละคำสองคำนี่ เป็นยังไงนะ ส้มปะ
มาเด้อ กินซั่วขี้เหล้า
มันได้คือ
เป็นยังไง มันส้มเท่าไหร่
ส้มมันได้
พอดีแซ่บ
ไปเด้อทุกคนมากินนำกันเนาะ ไปกินเลยเนี่ย ยอดมันไม่ยอด สิไปใส่ เอาของไข่หมู เออ อยู่ใส่
ห้องใส่
เรียกเป็นปลาแดกไม่ดำ
มาชิมเนี่ย
มาซิมบ้างเป็นไง ไม่รสชาติจะแปลกๆเนาะมันก็มีหมักเดือที่เรากินสมัยก่อนเนี่ย มากินกันจ้ะ เด็กด้วยอยู่นี่ก็มีเหรือมาแล้วมาเด็ดโต
อาหารตรงนี้ไทย
มาเด้อ
มีข้าวมันไม่
มีทำเนี่ยนะพี่ไป
มีอะไรของเรา
เพชรเอาเลยครับ
กันเลย ช่วงที่เล่านะทุกคนรสชาติมันแปลกถามว่ามันแซ่บมันก็แซ่บแต่มันแปลกๆคือหนึ่ง เอาเคยกินใส่กล้วยทานีแบบ
กล้วย
ทุกข้าง
มีอยู่กล้วย
กล้วยทานีอันนี้มันกล้วยไหนๆกล้วยธรรมดาเนี่ย
ก็ธรรมดา
กล้วยดิบธรรมดาดีกว่าลูกซีเมืองผัก
กล้วยนี่ครับ
ธรรมดา
ส่วนหลายปักเซ่เขาจะมากินกล้วยทานีมักเดือแล้วก็ห้ามมักมี่เนาะ ห้ามมักมี่นี่มีสบายนั้น
ก็ยังมีปัญหา
เก่งกุหลาบเจ้าก็จะไปหาผู้บ่าวอะไรแบบ เลิศเนาะ ไปก่อน ไปกับใครแน่
ไปขัน
ไปอีก
ไปอย่าง
ไปดอง
ไปโด
ลองไป
แล้วขับรถไหน
ยันลูกทุกคนในลูกมือลูกเดียว
จะพูดมาแม่ กูช่วยกินเหล้า
เจอกุหลาบสมัครเกียร์
แซ่บแล้วพอดี
เป็นหลังไปเส้น
พอดี
เป็นอย่าง อยู่สาย
หญิง
แองวะ สิบวัทอกก็ได้มีสิบวัทอก
ชีโร่ตรงไหน
พันหนึ่งได้ปะ ตอนไหนมันขายเท่าไหร่ทุกคนอยากสวยเพราะว่าหน้าเริ่มเหี่ยวแล้วเพราะว่าเครียดเลย ก็เลยอยากฉีดโบท็อก ไปเรียนเบียดหน้าเถอะ เป็นก็ผมเถอะ
อย่างไร
ฟังอย่าง
แม่ของเกาหลี2,000
ไม่อย่าง
ตัวที่เรา
มีอ่าน
โบท็อกเกาหลีจะ ร้อยยูวะ
ร้อยอยู่2,000
แพง
ไม่รู้
แพงขนาดกูไปฉีดอยู่คลินิกยังบอกแพงมึงจะเทียงกูได้ได้
นี่
จำนี่มันกับคนตัวเองมันก็ขายถึกถึง
เอาแม่
ขนาด200ยูเขายังคิดกู2,500นึง
แมน
เราไปเปิดโต๊ะใหม่
ขนาดอยู่ในคลินิกเอา
ตัวเล็กมันเป็นมอง
เออกูต้องฉีดแต่กูเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่
เออไง
เออ
เราได้เรียกตอนไหนนะ
20,000
ขายข้าว
เป็นอย่าง บอสาวานบอหยอกเขาจะว่าหยอกนะไม่ใช่ผมไม่ถึงนะกูกินเนี่ย
ปีป้า
ก็แล้วจะจำ
เออนะทุกคนเลยอันนั้น เป็นอย่างคือเจ้ากินเลย ที่เขากินได้น้อยเดียวกุหลาบเคี้ยวกันต้องกินน้อยอีกแหละนางก็บ่หมักเลยหรอก มันเป็นน้ำปลา
ปลาขม
ปลาไม่เกี่ยว
เออปลามันขม
นี่มันกลมทุกคน
ตลาดมันสั่งมีกับไข่ปลาแก้ว
บอกคุยกินเลยนะ
ปลาแก้วน้อยฮะ
เห็ดเพาะบอกคุยกินเห็ดเพาะ
เพียงพอกับนี้
โลละ200,000
ประมาณนี้แหละ
ซื้อมาได้โล10,000เห็ดนะครับมาหนึ่งนะว่าแกง
แสนปลาย 200,000
แล้วก็ซื้อพักแสนปลายมืออื่นมุ่งตลาดเบิ่งเด้อคุณจะเอาเงินให้
เจ้าเจ้าบอยอ่ะถ้าชิรุ่นให้
แล้วก็แกงเนาะ ก็ได้
เขาจะตัวไหนตัวดีดูนี่
อเมริกาเท่าไหร่
บอกของเจ้าอ่ะเจ้าฉีดเจ้าเคยฉีดเนี่ย
คนซื้อของอเมริกา
เจ้าฉีดของอเมริกาก็ซื้อของอเมริกาเลย
เท่าไหร่ อยากสวยต้องเสียเงินแต่ยังไม่ได้นั่นหรอกถามราคาก่อน อยากซื้อก็อยากสวยอยากงามเพราะว่าอยากไปหาผู้บ่าวปักเซ่แล้วก็สวยเลิศสดยิ่งนิดนึงเนาะ กับเมามอยแต่นี่ก็คุยเรื่องบอท็อกบอแท็ก
ฮอดจังโมงล่ะ ถึงฮอดป่ะ
เกาหลีเท่าไหร่
เกาหลี3
เดี๋ยว1,300ยูต้องเลยยูเขาคิดแต่อเมริกา200ยูเขาคิดกู2,500เกาหลีเท่าไหร่พันกว่านี่แหละ นะทุกคนคลิปนี้ก็สิได้นะเนาะติดตามอีพีหน้าว่าเจ๊ขาวอยู่เฮือนเจ๊ขาวจะไปหาไผ่จังใดเนาะ
เอ้าไรชอบ
เพราะว่าบางเถื่อเจ๊ขาวก็สีไปยังก็ บางเถื่อเจ๊ขาวสิไปลิ่นอยู่ยังก็ลิ่นอยู่เฮือนแม่น้อยไปหามันนิลาหรือไปหาน้องโนนก็ รอบๆนี้แหละเพราะว่าไม่ได้ลงปักเซ่ไงอีกต้นเติบไปแหละคันสิไปอีกรอบหนึ่งกับ อันบิ๊กใหญ่สิไปอเมริกาตอนผูกแขนเพิ่นนะตอนผูกแขนเพิ่นไปอเมริกาตอนสิไปกับประมาณต้นเดือนหน้าแหละ คันสิกับบอนเน่บางเทื่อก็สิไปตอนยังก็ไปเที่ยวไทยนี่นะแต่พาสปอร์ตเจ๊ขาวยังบ่แล้วนะก็ใส่บัตรขาวแหละเพราะว่าเพิ่นชวนไปเที่ยวไทยเด็กก็สิชวนคำสีน้องหน่อยแบบนี้นะแต่ทีมงานเนี่ยแหละก็ถามว่าเอารถไปจักคันกับมันนะเพอเพอซับเพอเพอแบบว่าเช่ารถตู้นะทุกคนนะลองติดตามว่าเจ๊ขาวจะได้ไปรอบใดเนาะหรือว่าจะไปเที่ยวไทยกับทีมงานบิ๊กงายสาวดอน บาวโตไปไอ้พวกนี้แหละทุกคนนะ ที่ได้ไล่เด้อติดตามอยู่ที่หน้าบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เด้อสบายดี